สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซเว่นออน จ้า แม่ออนเองจ้า แม่ออนมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้แม่ออนจะมาชวนทำกระทงใบตองนะคะ ติดใบขนุนแบบง่ายๆจ้า พร้อมกันหรือยังจ้า ถ้าพร้อมแล้วก็ตามไปดูวิธีทำกันเลยจ้า จ้า นี่ก็จะเป็นแบบและกลีบกระทงของเราที่เราจะต้องพับกันนะจ๊ะ จ้า นี่ก็คือใบตองที่เราจะต้องใช้พับนะจ๊ะ เราใช้ทั้งหมดสามชิ้นนะจ๊ะ ใบตองเราใช้ ห้าคูณสิบห้าเซนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาทำวิธีการพับกันนะจ๊ะ จ้า เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะ นี่ก็เป็นส่วนของดอกพุดนะจ๊ะ เราติดเข้าไปเฉียงๆแบบนี้นะ เราก็ม้วนส่วนนี้เข้ามาจ้า ทำเป็นกลวยๆนะคะ เมื่อจะสุดปลายแล้วเราพับส่วนนี้เข้ามาจ้า แล้วก็ซ้อนไปแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บค่ะ จ้า เมื่อเราได้ชิ้นส่วนทั้งหมดครบสามชิ้นแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาติดกลีบกระทงกันนะจ๊ะ เราจะใช้อันนี้เป็นตรงกลางนะจ๊ะ แล้วก็ใช้อีกหนึ่งส่วนติดเข้าไปด้านหลัง ลดลงมาแบบนี้นะจ๊ะ ลดระดับลงมาค่ะสองอันที่ประกบกันนะจ๊ะ เราก็จะให้เป็นระดับเท่าๆกันแบบนี้ค่ะ อันในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นยาวนิดหน่อย แต่ในส่วนนี้เราจะมาดูส่วนของฐานกระทงที่เราจะใช้ในวันนี้นะจ๊ะ ฐานกระทงที่เราใช้ในวันนี้นะจ๊ะ ประมาณสิบห้าเซนจ้า ความสูงของฐานเราใช้ห้าเซนนะจ๊ะ จ้า ตอนนี้กลีบกระทงของเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาติดกลีบกระทงชั้นแรกของเรากันก่อนนะจ๊ะ เราก็จะเว้นระยะจากส่วนนี้นะจ๊ะ เอาแบบพอสวยงามจ้ะ จ้าตอนนี้กลีบกระทงชั้นแรกของเราก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เมื่อเราติดกลีบกระทงชั้นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนจากตะปูเข็มแบบนี้นะจ๊ะ มาเป็นก้านมะพร้าวนะจ๊ะ เราก็ จัดทรงเสร็จแล้วก็ถอดออกค่ะ ตะปูเข็มเนาะ แล้วก็ใส่ก้านมะพร้าวหรือไม้จิ้มฟันไปแทนได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนตรงนี้ให้ครบหมดนะจ๊ะ จ้า อันนี้เป็นกลีบกระทงที่เราจะต้องทำกันนะจ๊ะ จ้า นี่เป็นใบขนุนนะจ๊ะ เราเช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเลือกเอาใบที่ใกล้เคียงกันที่สุดแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เราก็ ทำการห่อ ใบเข้ามาแบบนี้นะจ๊ะ ให้เป็นรูปลักษณะแบบนี้จ้ะ เราก็ใช้แม็กเย็บเลยค่ะ ถ้าตัวนี้ยาวไปเราตัดออกสักหน่อยจ้ะ จ้าเมื่อกลีบกระทงชั้นแรก เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็จะมาติดชั้นที่สองจ้า โดยสลับระหว่าง กลีบกระทงชั้นแรกนะจ๊ะ จ้า ตอนนี้กลีบกระทงชั้นที่สองของเราก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็จะมาเปลี่ยนตะปูเข็มนะจ๊ะ เป็นไม้ก้านมะพร้าว หรือว่าไม้จิ้มฟันแทนก็ได้นะจ๊ะ ดึงตะปูเข็มออกนะจ๊ะ แล้วก็เสียบด้วย ก้านมะพร้าวจ้ะ จ้า เดี๋ยวเราจะทำให้ครบนะจ๊ะ จ้า ในส่วนต่อไปเราก็จะมาใส่ส่วนของดอกบานไว้โรยกันนะจ๊ะ ค่ะ ตอนนี้กระทงใบตองแล้วก็ใบขนุนของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน ลองไปทำกันดูนะจ๊ะ ไม่ยากค่ะ แล้วก็แม่วันนี้แม่ออนก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ อ่า ถ้าใครที่เข้ามาแล้วนะจ๊ะ ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามให้แม่ออนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะจ๊ะทุกคน คลิปนี้แม่ออนก็ต้อง ขอตัวลาไปแล้วจ้า เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ไปละค่ะ ขอให้มีความสุขในการทำกระทงทุกๆคนนะคะ